สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องคนดีอยู่ตลาดน้ำอัมพวานะคะน้องคนดีจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาช่วงกลางคืนกันค่ะไปกันเลยค่ะ
คือนี่เป็นบ้านโฮมสเตย์นะฮะ เป็นโฮมสเตย์ที่สำหรับเอ่อพักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเอ่อค้างคืนค้างแรมนะฮะเข้าเที่ยงออกเที่ยงอาหารเช้าหนึ่งมื้อนะฮะตอนเช้าก็จะมีจัดให้ใส่บาตรหนึ่งชุด พระจะพายเรือรับบิณฑบาตประมาณเอ่อโมงเช้านะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมก็มีเล่นน้ำพายเรือเล่น ด้านหลังก็จะมีจักรยานนะฮะอ่าชมสวนลิ้นจี่สวนมะม่วงที่นี่นะครับ ก็จะเป็นในระยะเอ่อช่วงระยะตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงนะครับ อ่าของเราก็จะเป็นรายรายบุคคลนะฮะกางมุ้งให้นอนเปิดพัดลมให้ท่านละประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท นะครับ ก็คือเป็นนอนรวมกับเจ้าของบ้านเดียวกัน ผัดต้มแกงกินรวมกับเอ่อหม้อเดียวกันกับเจ้าของบ้านเขาเรียกว่าโฮมสเตย์นะครับแต่ถ้าเป็นรีสอร์ทมันก็จะเป็นเหนาหลังอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะคือส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคือสองท่านสามท่านราคาก็แตกต่างกันไป ที่เขาจะบอกติดตั้งเอาไว้ประมาณสักพันหนึ่งพันกว่าบาทนะฮะต่อหนึ่งหลังห้องน้ำในตัวทีวีน้ำอุ่นนะครับ คือลักษณะคือเรียกรีสอร์ทเป็นลักษณะคือส่วนตัวนะครับ
เอ๊ะแล้วตอนนี้ชาวอัมพวาส่วนใหญ่ ทำอะไรบ้างอะ
ก็คือที่นี่จะเป็นสวนซะส่วนใหญ่นะ คือมีต้นมะพร้าวสำหรับเอ่อเอามาเป็นปอกเป็นทิวเป็นลักษณะมะพร้าวขาว คือช่างขายเป็นกิโล ถ้าเกิดเป็นมะพร้าวแก่ห้าวหน่อยก็เป็นมะพร้าวดำที่เอา มาทำเป็นลักษณะคือขูดเป็นกะทิ นะครับ คืออย่างหนึ่งพืชผลการเกษตรนะครับ คือสองคือสวนลิ้นจี่และมะม่วง แล้วก็ส้มโอ ก็คือทางในด้านพื้นที่การเกษตรนะครับ ก็คือจะเป็นพวกสวนเอ่อทำพืชเกษตรทั้งส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเป็นที่ผมบอกก็คือส้มโอ ก็มีสลับต้นกันไปที่เปลี่ยนเอ่อลักษณะคือตามฤดูกาลนะครับ ถ้าช่วงระยะลิ้นจี่ก็จะเป็นช่วงระยะเดือนเมษายนนะครับ เพราะว่าผลพวงของเขาประมาณสงกรานต์แล้วก็จะได้ผลพวงออกมานะครับเขาเรียกว่าต้นลิ้นจี่เป็นที่เอ่อเรื่องลือของในทั่วประเทศไทยเป็นลิ้นจี่พันธุ์ค่อมรสชาติดีหอมและเนื้อแห้ง
หนูเป็นเด็ก
นะครับเดี๋ยวเราก็
หนูมีตังค์ปะล่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อ เหรียญไม่ค่อยมีโทษนะคะ
มีอีกมีเยอะมีแบงค์หมดหรือยัง
ลองไหมครับ
หนูเคยเล่นตอนไปกินข้าวเขาไม่อยู่กันแล้ว
รอ
คือเขากินเสร็จกันหมดแล้ว
เล่นคนเดียวใช่ไหมก็คนก็ดกปูแล้วใช่ไหม
ไม่ ไปไปเข้าค่ายอะแล้วเขามีแก้วใหญ่เพื่อนๆคะตอนนี้เรากำลังเข้าไปเที่ยวในสวนอัมพวากันนะคะ
แล้วครับ
ตามกันมาเลย
จริงๆแล้วนะครับ มันมีอยู่เอ่อเคยเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ที่ว่าต้นลำพูมีเอาไฟไปติดที่เป็นลักษณะแบบนี้มีเอ่อผู้คนพูดกันต่างๆนานาแล้วลงใบหนังสือที่คุณสรยุทธ์อ่านข่าวนะครับ มันมีเพียงแค่ว่าลักษณะที่เป็นจุดประสงค์คือทางด้านหนึ่งคือเรือที่พาไปไม่รู้จักเส้นทางนะครับ คือสองทางด้านรีสอร์ทคือเป็นลักษณะคือต้องการลูกค้าดึงดูดมาพักที่บ้าน แล้วมีหิ่งห้อยให้ดูที่บ้านฟรี แต่ทีนี้ว่าในเมื่อไม่มีหิ่งห้อยจำเป็นจะต้องใช้ไฟ นะครับ ในเมื่อเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเขาไปเจอนักท่องเที่ยวที่ไปเจอที่เห็นที่ต้นที่ไปดูตอนกลางคืนพอเห็นไฟปั๊บเขาถึงได้ออกข่าวเป็นใน
ไปไหนจะไปไหนคะ
ไปดูหิ่งห้อยครับ
หนังสือพิมพ์ปั๊บคุณสรยุทธ์จับข่าวขึ้นมาอ่าน อันนั้นเป็นข้อเสียสำหรับที่เอ่อเรืออัมพวาที่วิ่งกันอยู่ทุกวันนี้เป็นการข้อมูลที่เสียนะครับ ทั้งๆที่ข้อมูลจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมาดูที่อัมพวาโดยแท้จริง เส้นทางรอบเกาะของอัมพวานะครับผ่านคลองอัมพวาคลองผีหลอก แล้วแม่น้ำแม่กลองวน สิบแปด กิโลเมตรเนี่ยเป็นข้อมูลสำหรับเรือทุกลำจะต้องมีเป็นนักผู้เทศไกด์เดินทางจะต้องมีว่าหิ่งห้อยประวัติความเป็นมายังไงเห็นไหมครับ ดูใกล้หน่อยก็ได้แต่ว่าห้ามจับต้องปีการอนุรักษ์นะครับ เพราะว่าถ่ายรูปใช้แฟลชก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหิ่งห้อยเป็นแมลงที่เปราะบาง ถ้าเปิดแฟลชไปมันเป็นการยับยั้งของตัวเมียที่จะเกิดเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเขาเรียกว่าวางไข่ มันเป็นการตกใจหยุดกระพริบ หนึ่งถึงสอง วินาทีทำให้ไข่มันฝ่อนะครับ แต่ของอัมพวาที่ผมดูทุกวันนี้ ถ้าบอกไว้เลยว่าไม่มีของปลอมครับ ต้องนั่งเรือกระชัยวัดครับ <laughs> นี่เป็นแม่น้ำแม่กลอง
อ่าแม่น้ำแม่กลองไซส์
นะครับ น้ำมีน้ำขึ้นและน้ำลง
กว้างๆอันนี้เป็นรูป
แต่เขาเรียกน้ำลงก็คือทางด้านซ้ายมือของเราทะเลอ่าวไทย
ต้นลำพูนะคะลงไปหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นบ้านของหิ่งห้อยสำหรับค่ำคืน ให้ทัวร์โง่ๆมาดูนะคะ ทัวร์ที่ทัวร์ที่ไม่เคยเห็นหิ่งห้อยมาก่อนนะคะนะคะ แต่จริงๆแล้วบ้านนอกทั้งนั้นเลยค่ะหน้าตา หน้าตาบ้านนอก แต่ว่าไม่รู้จักหิ่งห้อยนะคะ